ณนิโครธาราม ที่พระองค์นั้นได้มาโปรดพระญาติ พระองค์นั้นบังเกิดขึ้นเพื่อโลกัตถจริยา ญาตัตถจริยา พุทธถจริยา ซึ่งพระองค์นั้นได้ทำบริบูรณ์แล้ว เยี่ยงเดียวกับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ค่ะ ณ ถิ่นนี้คืออีกมุมหนึ่งของนิโครธาราม ที่เราเห็นแล้วจะคุ้นชินว่านี้คือสถานที่ที่พระองค์นั้นได้มาโปรดพระญาติทั้งสิ้นนะคะ ที่มีอยู่ที่มีศรัทธาตั้งมั่น ผู้ปรารถนาที่จะเข้าถึงการตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ การบังเกิดขึ้นของ หมู่พระอริยะของพระญาติทั้งสิ้นนั้น ย่อมเป็นเหตุแห่งความ ที่พระองค์ได้มีความสมบูรณ์พร้อมด้วยกตัญญู ซึ่งพระองค์นั้นบริบูรณ์เหนือเหล่าสัตว์ทั้งปวง โดยโปรดพุทธบิดาและได้เสด็จไปโปรดพุทธมารดาในดาวดึงส์ค่ะ เราก็ได้ทำการบูชานอบน้อมนะคะ ทั้งที่ยมกะปาฏิหาริย์มาแล้ว ซึ่งณถิ่นนั้นก็คือเสด็จ ขึ้นไปโปรดพุทธมารดาที่ดาวดึงส์นั่นเองค่ะ และนี้คือสืบเนื่องจากการที่เสด็จมาโปรดพระบิดาและพระนางมหาประชาบดีโคตมีและพระญาติทั้งสิ้นค่ะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็จะมีลักษณะของผู้ที่เกื้อกูลดูแลพระองค์ นะคะ ก็คือ บุคคลที่เป็นญาติของฝ่ายมารดาที่จะต้องดูแลพระวรกายให้กับพระองค์เจริญเติบโตและเข้าถึงความบริบูรณ์แห่งพระสรีรคุณ สูงสุด ซึ่งได้ทรงบำเพ็ญ บุพพจริยา ด้วยมหากุศลทั้งสิ้นอย่างประณีต จึงทำให้พระวรกายนั้นมีพระมหาปุริสลักษณะที่บริบูรณ์พร้อมค่ะ ขณะนี้เราทั้งหลายก็จะเข้าถึง การปฏิบัติ กิจคือปฏิบัติบูชาเจริญสมถะวิปัสสนา รวมทั้งอธิศีลที่ได้สมาทานอาหารร่าเริงและระลึกตรึกตรองอยู่เป็นเนืองนิดค่ะ การมาทำกิจในถิ่นพุทธภูมินั้น นอกจากจะมีทัศนานุตตริยะ ลาภานุตตริยะ ปาริจานุตตริยะ และอนุสตาจริยะเป็นที่สุดแล้ว เราก็จะ ปรุงแต่งกุศลและจิตทั้งปวงนั้น เพื่อให้เข้าถึงอนุตตริยะอันเป็นที่สุด คือ อนุสตานุตตริยะ คือพระนิพพานค่ะ กราบนอบน้อมที่เศียรเกล้าแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระมหาวีรเจ้า ผู้ทรงโปรดเหล่าสัตว์ ทั้งที่เป็นญาตัตถจริยา โลกัตถจริยา พุทธัตถจริยาของพระองค์บริบูรณ์พร้อม ด้วยเศียรเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ